อย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องเราไปซื้อด้วยค่ะ
ซื้อด้วย <laughs> ซื้อแล้วนำไปใช้
อย่ามัวแต่ฟังเพลินจนไม่ได้ทันซื้อนะคะ เดี๋ยวของมันจะเลยเถิดหมดไปก่อนนะคะ เนี่ยทาก่อนออกแดด30 นาที จริงๆทาอยู่ในบ้านก็ได้นะ เพราะว่าในบ้านเนี่ยมันก็มีแสงไฟแบบ UV อยู่แล้ว ควรจะทากันแดดในทุกๆวัน ยิ่งแบบช่วงกักตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ทาครีมไปเลยค่ะ พอ ทาไปสักพักอ่ะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าเราอ่ะขาวขึ้น และตัวเนี้ยคือเหมือนทาปุ๊บอะมันปรับสภาพผิวเลย ไม่ต้องทารองพื้นอะไรเลย ครีมก็เนื้อครีมก็เกลี่ยดีมาก เกลียดเวลาพี่เก่งพูดใต้ขำจนตดแตก
<laughs>
ถ่ายกับคุณแม่บ้างสิจ๊ะอยากเห็น
โอ้โหจูน
อยากถ่ายเหมือนกันแต่ว่า
แม่น้ำหนึ่งนี่คนดูทีแสนกว่าเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าเขาบอกหวยถูกทุกงวด แล้วหวยที่เราบอกอ่ะ ดันไปตรงกับแม่น้ำหนึ่ง คนก็เลยซื้อไม่ได้เห็นไหม เลขบ้านเราอ่ะ ตรงกับหวยแม่น้ำหนึ่ง
ใช่เหรอ อ๋อแม่น้ำหนึ่งให้36เหรอ
3663ใช่ นั่นจดกันใหญ่แล้วใช่ไหม น้องจูนปิดไฟเร็วพ่อจะออกกำลังกาย คนใต้ไม่ค่อยพูดเอาใจไม่ค่อยอ้อนใครแต่จริงใจมากนะคะ
พูดได้ดี
คนหลังพร้อมลบแล้วใช่พอหน้านิ่งพร้อมลบเลยค่ะ พร้อมบวกค่ะ
ฮะ ผมหลับเลยตอนนี้
พร้อมหลับตอนนี้ อยากได้น้องจูนเป็นแฟน พี่เก่งดูเอ็นดูคนนี้นะ อ๋อ ดูเอ็นดู
เกณฑ์ดูทุกคนเลยค่ะ
จ้ะ
โอ้ย
แกก็เอ็นดูอย่างนี้ทุกคนนะคะ
ทำไมอ่ะ
แกเป็นคนรักเด็กค่ะ
เออ เด็ก10
เลขบ้านอะไร
เด็กเด็ก
36/68
20ขึ้นไปอ่ะ20 ถึง 23
ซันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเขาตะเกียบนะ อยู่เขาตะเกียบเปล่า งานคู่พี่จูนน้องจอยต้องเข้าแล้วค่ะ เข้าได้นะคะ ใครที่อยากจ้างนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ พี่แฟนพี่เก่งอายุเท่าไหร่ อายุ23ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ไม่ได้ อันนี้สองคนนี้ก็คือไม่ได้จ้างมานะคะ เป็นแขกรับเชิญเฉยๆ ให้เป็นแบบ background
แบล็คเรา
ใช่ เนี่ยจะบอกว่าใคร
ด้านบนอ่ะ
จะจ้างงานให้ขายของอ่ะ
ด้านบน
คือคุ้มมากได้ทั้งครอบครัวเห็นไหมใช่ป่ะพ่อ
ด้านบน
จ้างหนึ่งคนมีเนี่ย3
ใช่
คนอยู่ในเฟรม ได้ทั้งครอบครัวค่ะ นี่ฝากไว้อีกรอบเลย
โอ้เห็นรูปแบบโล่งใจอย่างนี้เลย
ชินจูใครที่ยังไม่รู้ว่าโฆษณาอะไรนะ ครีมกันแดดชินจู 1กระปุก190
เห็นรูปแบบโล่งใจ
บาท2 กระปุก320
ภาษา
บาทค่ะ อยู่กรุงเทพนี้
ฮะ ภูมิใจนะ
หวยแม่น้ำหนึ่งเลขอะไรคะ
โอ้ย
ไม่บอกดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหาซื้อไม่ได้
พรุ่งเฮ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่15 หรอ
63 มั้งแต่
ใช่
อ๋อพรุ่งนี้
จริงๆอ่ะหวยแม่น้ำหนึ่ง
ผมนี่ไว้ออกแล้ว
อ๋อเขาจะบอกวันนี้เห็นเขาไลฟ์สดแล้วนี่ใช่ไหมเขาไลฟ์สดไปแล้วปะ
สามวะ
หวยออก
ทุกแดด
ชอบรอยยิ้มน้องจูนขอบคุณนะคะ พี่จอยใช้กันแดดอยู่หรือเปล่า ฮะ
ไม่
หน้าทากันแดดปะ
ไม่
นี่ต้องลองเอาตัวนี้ไปใช้เลยจะบอกว่าดีมาก
เลข36 เขาไม่รับอ่ะ
เขาอ่านจ้า
อ๋อนึกว่าเขาไม่รับเดี๋ยวพ่อรับเอง
ฟรีใช่ไหม
จริงเหรอ
อืม
ใครนะคะที่อยากจะซื้อเลข3เดี๋ยวก็หนีนะคะไม่เห็นเหรอไอ้ที่ข่าวอะเลข
เพราะว่าเงินไม่มี
หวยแม่น้ำหนึ่งอะคนหนีอะ76 ล้านอะคนถูกอะ แล้วเขาไม่จ่ายเจ้ามือหนีไปแล้ว
นะ
ใช่
กินเด็กเขาว่าอมตะ
616เนี่ยเห็นปะอ๋อทูบออกแล้ว618โอ้โหติดตามกันจริงๆเลยนะคะต้องมีความจำเป็นต้องรวยกันวันพรุ่งนี้กันแล้วใช่ไหม ทำนมไหมคะไม่ได้ทำค่ะ พอดีว่าแม่รักมากก็เลยให้มาเยอะแม่น้องจูนแท้ๆอยู่ไหนคะอยู่พระราม2ค่ะ ก็คือว่าแบบให้เขา มาไลฟ์สดด้วยหลายครั้งแล้วเขาไม่เอาค่ะเขากลัวเขาเดี๋ยวดังเขาบอกเดี๋ยวดังเหมือนพ่อ
ทำตัวยาก
ใช่เออดังเหมือนพ่อมึงกูไม่เอาหรอก สวยน่ารักมากค่ะขอบคุณนะคะอยากให้น้องจูนไลฟ์กับคนขับรถ
บอกตอนนี้ล้างจานอยู่
ตอนนี้คนขับรถก็ทำหน้าที่หลายอย่างนะคะ
ล้างจาน
ทำหลายอย่างบอกเลย
พูดอะไรก็ไม่เข้าหู ต้องระวังคำพูด
พี่เก่งเปลี่ยนแฟนแล้วเหรอคะ เขาเปลี่ยนเดี๋ยวก็อีกหนึ่งอาทิตย์อาจจะเปลี่ยนอีกทุกคนต้องติดตามไว้ให้ดีๆนะคะ
<laughs> ฝากไว้
ยิ่งกว่าเล่นหุ้นอีกอะบอกเลย คนก็ขยันเอาไปทำข่าว แล้วก็มีดราม่า ว่าเป็นเรื่องจำเป็นต้องรู้แล้วหรือเปล่า จะบอกให้นะทุกคนถ้าอยากแบบว่ามีสาระให้ไปดูพวกไอ้นี่ข่าวสารคดีอะไรอย่างเงี้ย ให้ไปอ่านหนังสือแบบว่าพวก วิชาการอะมีสาระแน่นอน น้องจูนเหมือนสาวใต้ใช่มีแต่คนบอกว่าเหมือนคนใต้แม่หนูก็ตาคมไง ตอนที่หนูไปใต้ใช่ป่ะแล้วคนเขาก็พูดใต้อะเขาขายของเขาก็พูดใต้ให้หนูแล้วหนูก็อะไรวะ อะไรนะคะ คนหลังอบอุ่นมากน่าจะร้อนกันด้วยแหละอบอุ่นอะ เนี่ยเห็นปะลำไยปะล่ะ ดูทุกคนนี่มันคือภาพจริงไม่ใช่ตัวแสดงคนที่เห็นในภาพก็คือตัวจริง สวัสดีนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่รู้ว่าขายอะไรตอนนี้เราขายครีมกันแดดชินจูอยู่นะคะ น้องจูนสักอะไรคะ อันนี้เป็นรอยเพ้นท์ค่ะแมวรูปแมว สักให้เหมือนพ่อไว้ จริงๆจะขึ้นหน้าแล้วแหละแต่ว่าเสียดาย เกิดมาอุตส่าห์มีผิวหน้าดีๆไปสักให้เต็มหน้าให้หมด พ่อเนี่ยตอนเด็กๆเขาผิวดีมากเลยนะ พ่อแล้วว่าย่าเขาบอกว่าตอนวัยรุ่นน่ะ แล้วลงทุนซื้อ10 ลง10 ล้อให้ขับแล้วก็ไปอะไรขาดทุนเป็นล้านๆเลยลงทุนอะไร ขับ10 ล้อไปชนไงเคยขับ10 ล้อด้วยเหรอ อ้าวหลับไปแล้ว เขาบอกว่าพ่อกอดลูก ข้างหลังหลับโชว์แล้วใช่ จูนน่ารักรุ่นเดียวกันเลย ฝากฝันดีพี่เก่งด้วยวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ กันที่บ้านของคุณเก่งลายพรางนะคะเราก็จะมาเจาะ
คุณปัญญา
ความจริง คือว่าเขาเป็นคนที่นอนง่ายมากพอหัวถึงหมอนปุ๊บแล้วเขากลนเลยนะ พี่ จริงพอเขาหัวถึงหมอนสักพักอะกลนแล้ว
พร้อมจวด
พร้อมสวดเลยเหรอ ติดต่อเพื่อนให้พ่อเหรอครับ
พร้อมสวด
อันนี้เขาก็ติดต่อกันเองนะคะ
เขาทำอะไรวะ ทำไมมันหอมแบบนี้
น่ารักทั้งบ้าน
ทำอะไรกัน
พี่เก่งท้องกี่เดือนแหมทำไมมันหอมแสดงว่าหิวแล้วแหละเราอะ น้ำพริกกับพ่อไม่กินเหรอน้อยเก็บหรอ
กิน จะไม่กินได้ไงเนี่ยกินตลอดเวลา
เขาบอกว่าพี่เก่งห่วงลูกสาวไหม เขาอาจจะห่วงเมียมากกว่าเพราะดูดิ กอดรัดทั้งวันเมียจะไปหาพงหาเพื่อนไม่ได้หรอก ลูกเนี่ยยังได้ไปไหนมีโอกาสได้ไปไหนดีแล้วแหละที่เขาว่าห่วงลูกน้อยหน่อยอะ ไม่งั้นเนี่ยอยู่เนี่ยจะไปลุกไปหาอะไรก็ไม่ได้อะ ลุกไปเดินข้างนอกก็ไม่ได้นะคะ ต้องอยู่เป็นเพื่อน จูนถามพ่อหน่อยมานอนเป็นวอลเปเปอร์เหรอคะใช่อันนี้เป็นวอลเปเปอร์
ไม่ ไม่ใช่ แกไม่ใช่ แกไม่ใช่ขาดไม่ได้ แกกลัวผี
แกทำไม อ๋อใช่แกกลัวผีแกเป็นคนที่อยู่คนเดียวไม่ได้
นางกลัวผี
ต่
คอย
อให้ว่าไม่มีแฟนอะไรเขาก็ต้องมีแบบเพื่อนนอนเป็นเพื่อนนะ เขาต้องมีเพื่อนนอนตลอด
คู่ซ้อมเหรอ
หน้าตาไม่ใช่หน้าตาไม่น่ากลัวผีอ่ะที่จริงอ่ะผีน่ากลัว
คู่ซ้อมเหรอ ฮะ
ทำอะไรกินจ๊ะ
คู่ซ้อมเหรอ
เขากำลังทำอยู่
ต้องมีคู่ซ้อมตลอดเลยเหรอ
โอ้ยลืมไหมเอ้ยจะสั่งน้ำส้มให้หนูอ่ะไม่คิดหนูเลย
เจาะลึกถึงสนามขอบเตียงใช่ค่ะเรามารู้เรื่องของเขานะคะถึงขอบเตียงเลย อยากส่งปลาร้าสับไปให้คุณเก่งลายพรางค่ะได้เลยค่ะพ่อกินไหมปลาร้าสับ
กินเป็นไหม
น่าจะกินเป็นอยู่แล้วแหละแหมส่งมาได้เลยค่ะ
กินเนี่ย
ทัก inbox มาได้เลยนะคะ นี่ส่วนตอนนี้นะคะใครที่ยังไม่มีกันแดด ชินจูนะคะแนะนำเลยค่ะว่าให้ไปซื้อนะเพราะว่าดีมากเนื้อครีมดีมากทาไปปุ๊บสว่างขึ้นเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แล้วพอออกแดดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะดำอันนี้ก็คือขาวเลยเพราะเป็นตัวกันแดดด้วยกันแดดอะมันสำคัญมากเลยในการใช้ชีวิตของเราเวลาเราเดินออกไปแดดข้างนอกใช่ปะมันจะทำลายเซลล์ผิวของเราแต่อันเนี้ยมันจะช่วยป้องกัน UV ป้องกันอะไรอย่างเงี้ย
ฮัลโหลพลอย เออพลอยส่งน้ำสั่งน้ำส้มหน่อย
พี่จอยตัวจริงสวยกว่าในรูป
จริงเหรอ
ขอบคุณค่ะ ใครอ่ะ
สามเลย
ไม่รู้คนเนี้ย
40เองสั่งให้หน่อย
ย่าเขาก็บอกนะว่าตัวจริง
ผัดไทยประตูผี5ขวด
ไอ้นี่หุ่นดีนะสวยกว่าในรูป น่ารักมีเสน่ห์ครับน่าจะได้แฟนฝรั่งรวยๆ
เกี่ยวกับเราดีกว่า
<laughs> ให้พี่จอยได้ หนุนหมอนหน่อยครับพี่อ๋อได้หนุนหมอนหน่อยครับพี่ ชอบพี่เก่งนะตอนมาชนที่เบอร์ ด้องเหรอคืออะไรแกเป็นกันเองเหรอ ข้าวใหม่ปลามันใช่จะแบบตัวติดกันอีกยังนาน อะไรวะจะตัวกันติดอีกนานเปล่าก็ไม่รู้นี่ก็ไลฟ์มาน่าจะ1 ชั่วโมงแล้วนะ อ๋อพี่เจมีย่าคือน้าหนูชื่อเจไปแล้วก็คือชื่อเจไม่ได้แล้ว ให้เวลากันแหละ กันและกันไม่มีใครดี 100% ใช่ค่ะจริงๆแล้วอ่ะทุกคนอ่ะมันไม่มีใครดี100%หรอกแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราอ่ะ
เสากับอะไรนะ อยู่เสาอยู่ครับ
จะเลือกดีกับใครจะเลือกร้ายกับใครมากกว่า
อยู่เสา
น้องจูนสวยหน้าหวานมากจ้าขอบคุณนะคะ บางทีแบบบางคนอ่ะเจอ คนแล้วก็แบบเหมือนแบบไปว่าไปนินทาเขาไม่รู้ว่าคนแบบนี้ก็คือว่าถูกสั่งสอนมายังไงเพราะว่าอย่างตัวเราเองใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ได้รู้จักคนคนนั้นเราก็จะรู้สึกเฉยๆไม่มีแบบ ไม่เคยไปนั่งคอมเมนต์ว่าใครติใครหรืออะไรใครเลยจริงๆ น้องจูนยิ้มน่ารักมากดูไม่เบื่อขอบคุณค่ะน้องจูนอยู่คล้ายน้องนับอ๋อน้องพี่แพทใช่ มีแต่คนบอกหลายคนแต่ว่าพี่แพทแล้วเขาน่ารักมากแล้วหนูก็ติดตามเขามาตั้งแต่สมัยเขาเรียนในเนี่ยอัสสัมชัญอะ เขาน่ารักจริงชอบน้องจูนทัศนคติดีมาก ขอบคุณนะคะคือแบบ พอเราเริ่มโตขึ้นสังคมมันก็จะแบบช่วยสอนอะไรเราหลายๆอย่างนะสักลายอะไรตรงแขนเป็นแมวค่ะ แมวเมียวเมียว ครีมราคาเท่าไหร่คะกระปุกละ190 บาทค่ะ2กระปุก320 บาท ใครนะคะที่อยากจะลองซื้อครั้งแรกก็ ซื้อได้เลย ทักไปได้เลยใน LINE แอดที่ปักหมุดนะคะ จะเอาไปลองก่อน1กระปุกก็ได้แต่แนะนำเลยว่าให้ซื้อไปเลย2กระปุกก็คือคุ้มมากศัลยกรรมอะไรบ้างคะก็ทำจมูกค่ะก็ตา กรีดไขมันออก
ไปเยอะ
อายุ21ค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักนะคะก็จะไปแล้วครีมทาผิวราคาเท่าไหร่คะอันนี้เป็นครีมทาหน้านะคะเป็นครีมกันแดดช่วยเรื่องสิวไหมช่วยนะคะสำหรับคนที่ อยากจะ ให้หน้าเนียน คือตัวนี้มันไม่อุดตันเอาง่ายๆว่าตัวนี้ทาไปแล้วมันไม่อุดตันมันเป็นกันแดดเป็นครีม to power เดี๋ยวจะแกะเนื้อครีมให้ดูอีกรอบนะคะจะทาเนื้อครีมให้ดูอีกรอบ
เออทุเรียนเขาซื้อมาให้อร่อยมากเลย
นี่ ดูโตมากอ๋อจูนวันนี้ไม่ต้องจ่ายค่าตัวพ่อนะเพราะใช่มานอนเป็นวอลเปเปอร์ ก็เลยไม่ได้จ่ายค่าตัวนะคะ นี่ คือชอบตรงที่ว่าเราอ่ะเป็นคนว่าไม่ได้ขาวเป็นคนแบบผิวแทนใช่ไหมทาครีมชินจูตัวเนี้ยมันไม่เทา มันไม่เทาแล้วมันเกลี่ยง่ายเกลี่ยแบบง่ายมาก
ต้องมีสมบัติแล้วเอาเสียงเก่งเลยเรา มีสิริกับสมบัติ
เนี่ยมันเกลี่ยง่ายคือชอบตรงเนี้ยแหละ สู้ๆอย่าไปเปรียบเทียบกับคนเก่าคนใหม่เลยสวยกันคนละแบบใช่ทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองนะ จริงๆ
ข้อไง
เนี่ยคนนี้เขาบอกว่าสู้ๆอย่าไปเปรียบเทียบกับคนเก่าคนใหม่เลย สวยกันคนละแบบใช่ ทุกคนน่ะมีความสวยเป็นของตัวเอง พี่เก่งกับพี่จอยอายุเท่าไหร่คะ
ได้ครับได้ครับคนใหญ่
พ่ออายุ41มั้ง
39
กำลัง40แล้วนี่ปีนี้40แล้ว
ได้ครับเอาคนใหญ่
ให้ชื่อพี่เจ๋งอ๋อ ไปบวชดีกว่า <laughs> โอเคค่ะน่าจะไปบวชจริงๆ
ได้ครับได้
ทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปแล้ว อ่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากครีมกันแดดชินจูนะคะตัวนี้นะคะเป็นเนื้อครีม Two Power ดีมากๆเลยใช้แทนรองพื้นได้เลยนะคะ1กระปุก190 บาท2กระปุก320 บาทนะคะใครสนใจนะคะทักไป LINE แอดที่ปักหมุดได้เลยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณ FC นะคะทุกคนที่สนับสนุนช่วยอุดหนุนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบายพอดีหน้าพี่รูขุมขนหน้าพี่เยอะ ใช้ไปจะลดลงไหมคะ ตัวนี้ก็คือมันช่วยเบลอรูขุมขนนะคะ ซื้อไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะครีมชินจูค่ะ บ๊ายบาย